สวัสดีนักเรียนโปรแกรมประมวลผลคำนะคะแบบทดสอบกลางภาคครูให้นักเรียนพิมพ์ประวัติของนักเรียนพร้อมทั้งแทรกรูปภาพลงไปด้วยแอป Google Doc บนมือถือวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการใช้กันค่ะ ที่หน้าจอนักเรียนสังเกตแอปที่ชื่อว่า DOCS นะคะ Doc นักเรียนคลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปในโปรแกรมก็จะมีโปรแกรมเอกสารที่สร้างไว้เยอะแยะนะคะ เราจะสร้างเอกสารใหม่ นักเรียนก็คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เลือก New Document หรือรูปดินสอเข้าไปนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอเอกสาร Google Doc มีเคอร์เซอร์กระพริบนักเรียนก็พิมพ์ประวัติของนักเรียนลงไป พิมพ์ประวัติลงไปนะคะ เสร็จแล้วประวัติของนักเรียนก็คิดเอาเองว่าจะใส่อะไรบ้าง ให้ได้สักเยอะๆสักหน่อยเนาะไม่ใช่ประวัติสั้นๆ และต้องการแทรกรูปนักเรียนก็คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ image image from photo นะคะ เอาจากเครื่องมือถือของเรา เราก็เลือกรูปที่ต้องการแทรก พอได้แล้วรูปก็จะเข้ามา เป็นอันเสร็จสิ้นการทำแบบทดสอบกลางภาคก็คือประวัติของนักเรียน ที่นักเรียนจะส่งให้ครูนะคะ นักเรียนก็ไปคลิกที่เครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเอกสาร เครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเปลี่ยนชื่อเอกสารสักหน่อยนะคะ คลิกที่ Untitled Doc Untitled นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนักเรียนสอบกลางภาค กลางภาค ชื่อนักเรียนค่ะ ชื่อกอไก่สมมุตินะคะ โอเค ได้ชื่อเอกสารและพิมพ์เอกสารเสร็จหมดแล้ว นักเรียนคลิกที่ลูกศรย้อนกลับไป จะเจอเอกสารที่เยอะแยะมากมาย นักเรียนก็เปิดหาสอบกลางภาคกอไก่ค่ะ สังเกตว่าจะมี 3 จุดเล็กๆ ให้นักเรียนคลิกที่ 3 จุดนะคะ ตอนนี้ครูจะสอนวิธีการส่งงานให้ครูนะคะ คลิกที่ 3 จุดแล้วก็จะมีคำว่ารูปคน 2 คนเห็นไหมคะ รูปคน 2 คน manage people and link ให้นักเรียนคลิกที่ manage people and link ค่ะ พอ manage people and link แล้วให้นักเรียน change ตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาเปิดงานของนักเรียนได้ ไม่งั้นครูจะเปิดไม่ได้นะคะ change หรือเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น anyone with the link anyone with the link นะคะ ให้ทุกคนที่มีลิงก์สามารถเปิดงานของนักเรียนได้นะคะ พอปรับแล้วเห็นไหม ปรับแล้วก็จะเป็นรูปลูกโลก อันนี้ทุกคนสามารถเปิดได้นะคะ แล้วนักเรียนก็คลิกที่รูปลูกโซ่นะคะ ก็คือการ copy link ที่จะไปส่งงานให้ครู คลิกที่รูปลูกโซ่ แค่นั้นล่ะค่ะ ตอนนี้จะ copy link แล้วนักเรียนก็ไปวางส่งให้ครูใน Classroom พอ back กลับออกมาที่หน้าจอโปรแกรมนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ที่สอบกลางภาคที่ไฟล์สอบกลางภาคของนายกจะมีรูปคนสองคนขึ้นมา เห็นไหมคะ จะมีรูปคนซ้อนคนสองคนขึ้นมาแสดงว่าไฟล์นี้ได้แชร์ให้คนอื่นได้ดูได้ ถ้าไฟล์ไหนไม่มีรูปคนสองคนไปส่งให้ครูแล้วครูก็จะเปิดดูไม่ได้ที่ครูบอกนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาลิงก์ไปวางใน Classroom เป็นอันเสร็จสิ้นการส่งงานค่ะ